ท่านผู้ฟังครับ เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่า ยิ่งอยากสงบ ใจกลับยิ่งวุ่นวาย ยิ่งเราพยายามบอกตัวเองว่า หยุดคิดนะ หยุดคิดเดี๋ยวนี้ แต่สมองกลับเหมือนเครื่องจักรที่พัง มันไม่ยอมหยุด แถมยังหมุนเร็วขึ้น แรงขึ้น จนบางครั้งเรานึกโกรธตัวเองว่าทำไมแค่นั่งนิ่ง ๆ มันถึงยากขนาดนี้ เราแบกโลกทั้งใบไว้ในความคิด ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคน เรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว และเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความหนักอึ้งนี้ไม่ได้อยู่ที่บ่า แต่อยู่ที่ใจครับ และถ้าท่านผู้ฟังกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ขอต้อนรับสู่รายการ ธรรมะนำใจ นำชีวิตครับ หากท่านผู้ฟังกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นจังหวะของชีวิตที่ธรรมะกำลังจะมาตอบคำถามบางอย่างในใจของท่าน วันนี้ผมไม่ได้มาในฐานะผู้รู้ แต่ผมขอมาในฐานะเพื่อนร่วมทางที่เคยหลงทางมาก่อนครับ ผมจำได้แม่นยำ ครั้งหนึ่งในช่วงที่ชีวิตสับสนวุ่นวายที่สุด ผมหันหน้าเข้าหาการปฏิบัติธรรมด้วยความหวังเดียวคือ ผมอยากหนี หนีจากความคิดที่มันกัดกินใจ ผมตั้งใจนั่งสมาธิ กัดฟันแน่นๆ กำหนดลมหายใจแรงๆ กะว่าวันนี้แหละ จิตต้องนิ่ง ต้องเงียบกริบ ห้ามมีความคิดใดๆเล็ดลอดเข้ามา แต่ผลลัพธ์คืออะไรทราบไหมครับ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ความคิดเป็นร้อยเป็นพันมันประดังเข้ามาเหมือนเขื่อนแตก ปวดขา ปวดหลัง หงุดหงิด สุดท้ายผมลืมตาขึ้นมาด้วยความท้อแท้ แล้วบอกตัวเองว่า เราคงไม่มีบุญ เราคงทำไม่ได้หรอก การปฏิบัติธรรมมันยากเกินไปสำหรับคนอย่างเรา จนกระทั่งผมได้มาพบกับคำสอนของครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง พระราชสังวรญาณ หรือที่พวกเรารู้จักและเคารพท่านในนาม หลวงปู่พุธ ฐานิโย คำสอนของท่านในวันนั้น เหมือนการไขกุญแจดอกสำคัญที่ปลดล็อกความเข้าใจผิดของผมไปตลอดกาลครับ และนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ครับ หลวงปู่พุธท่านไม่ได้สอนให้เราไปรบกับความคิดครับ ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจมาก ท่านบอกว่า ธรรมชาติของจิต เขามีหน้าที่คิด ถ้าเขาไม่คิด เขาก็ไม่ใช่จิต ท่านผู้ฟังลองทบทวนประโยคนี้ดูนะครับ ถ้าเขาไม่คิด เขาก็ไม่ใช่จิต นั่นแปลว่าตลอดเวลาที่เราพยายามบังคับให้จิตหยุดคิด เรากำลังฝืนธรรมชาติ เหมือนเราพยายามสั่งให้หัวใจหยุดเต้น หรือสั่งให้แม่น้ำหยุดไหล ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ หลวงปู่ท่านเมตตาสอนว่า การทำสมาธิไม่ใช่การสะกดจิตให้หลับ หรือให้นิ่งเป็นก้อนหิน แต่คือการทำให้จิตตื่น ตื่นมารู้ความจริง ท่านสอนหลักการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการอบรมจิตให้หนักแน่น มั่นคง ด้วยวิธีการที่คนธรรมดาอย่างเราที่ต้องทำงาน ต้องเลี้ยงลูก ต้องเจอรถติด สามารถทำได้จริง ๆ ครับ หลักการข้อแรกที่หลวงปู่พุธท่านเน้นย้ำเสมอคือ การยืน เดิน นั่ง นอน ล้วนเป็นสมาธิ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าสมาธิมีท่าเดียวคือท่านั่งขัดสมาธิ ต้องหลับตาปี มือขวาทับมือซ้าย แต่หลวงปู่บอกว่านั่นเป็นแค่รูปแบบหนึ่งเท่านั้น ความจริงแล้วสมาธิคือคุณภาพของใจไม่ใช่ท่าทางของกาย ท่านสอนว่า จะยืนก็ให้รู้ว่ายืน จะเดินก็ให้รู้ว่าเดิน จะนั่งก็ให้รู้ว่านั่ง จะนอนก็ให้รู้ว่านอน ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในวันวันหนึ่ง เราเดินกันเป็นพันก้าวแต่มีกี่ก้าวที่เรารู้ตัวจริง ๆ ว่าเท้ากำลังกระทบพื้น ส่วนใหญ่เท้าเราเดินอยู่ที่นี่ แต่ใจเราเดินไปถึงที่ทำงานแล้ว หรือบางทีใจก็เดินย้อนกลับไปทะเลาะกับคนเมื่อวานนี้ หลวงปู่จึงให้ยาขนานเอกมาครับ นั่นคือคำบริกรรม ท่านให้ใช้คำว่า พุทโธ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ่อย จนรู้สึกชินชา แต่อยากให้ลองฟังมุมมองของหลวงปู่พุธดูครับ แล้วท่านจะเห็นพุทโธในมุมใหม่ หลวงปู่ท่านไม่ได้ให้ท่องพุทโธเพื่อให้ขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ แต่ท่านให้ใช้พุทโธเป็นเหมือนเชือกที่คอยผูกจิตเอาไว้กับเสา ให้เรามองดูจิตของเราเหมือนลิงน้อยๆที่ซุกซน มันกระโดดไปเกาะกิ่งไม้กิ่งโน้นที กิ่งนี้ที กิ่งไม้ก็คืออารมณ์และความคิดต่างๆครับ ถ้าเราวิ่งไล่จับลิง เราจะเหนื่อยและจับไม่ได้ หลวงปู่เลยบอกว่าไม่ต้องวิ่งไล่ ให้หาเชือกมาเส้นหนึ่ง ผูกขาลิงไว้ แล้วผูกปลายเชือกไว้กับเสาหลัก ที่มั่นคง เชือกเส้นนั้นคือสติ เสาหลักต้นนั้นคือคำว่าพุทโธ เมื่อเรานึกพุทธพร้อมลมหายใจเข้า นึกโธพร้อมลมหายใจออก ลิงตัวนั้นมันจะกระโดดไปไหนไกลไม่ได้ครับ พอมันจะวิ่งไปคิดเรื่องงาน เชือกแห่งสติก็กระตุกไว้ อ้าว กลับมาที่เสา พอมันจะวิ่งไปกังวลเรื่องอนาคต เชือกก็ตึง ดึงกลับมาที่พุทโธ ช่วงแรกๆมันจะดิ้นครับ มันจะไม่ยอมอยู่เฉย ใจเราจะอึดอัด จะรำคาญ โอ้ย ลืมพุทโธอีกแล้ว ไปคิดอีกแล้ว ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่หลวงปู่พุธท่านให้เคล็ดลับสำคัญไว้ ท่านบอกว่า อย่าไปดุตัวเอง อย่าไปหงุดหงิด ถ้ามันเผลอลืมพุทโธไปแล้ว พอมารู้ตัวอีกที ให้เราทำแค่เริ่มต้นใหม่ กลับมาที่พุทโธใหม่ ง่ายๆแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องเสียดาย แค่ดึงกลับมาเบาๆ การปฏิบัติธรรมไม่ใช่การแข่งขันกับใคร และไม่ใช่การแข่งขันกับตัวเอง แต่เป็นการเรียนรู้ธรรมชาติของตัวเองครับ หลวงปู่ท่านสอนว่าให้สังเกตดูให้ดี ระหว่างผู้คิดกับผู้รู้ว่าคิด คนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกหัดอบรมจิต จะไหลไปเป็นผู้คิดทั้งหมด พอโกรธก็เป็นความโกรธไปเลย พอทุกข์ก็จมลงไปในความทุกข์จนมิดหัว แต่ผู้ที่ฝึกอบรมจิตตามแนวทางนี้ จะค่อยๆถอยออกมาเป็นผู้ดู เหมือนเรายืนอยู่ริมแม่น้ำ สายน้ำที่ไหลผ่านหน้าเราไป บางทีก็ใส บางทีก็ขุ่น บางทีก็มีขยะลอยมา บางทีก็มีดอกไม้ลอยมา เรามีหน้าที่แค่ยืนดูอยู่บนฝั่ง ไม่กระโดดลงไปในน้ำ ความคิดดีก็รู้ว่าดี ความคิดไม่ดีก็รู้ว่าไม่ดี แค่รู้แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ นี่คือความหมายของการทำจิตให้หนักแน่นครับ หนักแน่นดั่งภูเขา ลมจะพัด ฝนจะตก แดดจะออก ภูเขาก็ยังตั้งตระหง่านอยู่แบบนั้น ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่มากระทบ ท่านผู้ฟังครับ ผมอยากชวนให้ท่านลองเริ่มจากจุดเล็กๆ นี้ก่อนครับ ยังไม่ต้องคาดหวังว่านั่งปุ๊บจะต้องเห็นแสงสว่าง หรือจะต้องตัวลอยได้ หลวงปู่พุธท่านย้ำเสมอว่านั่นไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือ ในขณะนี้ เดี๋ยวนี้ ท่านรู้ไหมครับว่า ท่านกำลังทำอะไรอยู่ ท่านกำลังฟังเสียงผมอยู่ ท่านรู้ตัวไหม ท่านกำลังนั่งอยู่ในท่าไหน ท่านรู้ตัวไหม ถ้าท่านรู้ นั่นแหละครับ สมาธิได้เกิดขึ้นแล้ว เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาได้ถูกหว่านลงในใจของท่านแล้ว แต่เส้นทางนี้ยังมีความละเอียดอ่อนอีกมากครับ หลวงปู่ท่านยังสอนเรื่องความเป็นกลางของจิต และวิธีรับมือเมื่อจิตมันดื้อจนเอาไม่อยู่ เราจะทำอย่างไร ถ้าอยากรู้ว่าเมื่อเราฝึกจนจิตเริ่มมีกำลังแล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างไร เราจะมาคุยกันต่อในตอนหน้านะครับ สำหรับตอนนี้ขอให้ท่านผู้ฟังลองนำคำว่าพุทโธไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ ตื่นนอนก็พุทโธ อาบน้ำก็พุทโธ กินข้าวก็พุทโธ ลองดูเล่นๆ แต่ทำจริงๆ แล้วสังเกตดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เราได้เรียนรู้ และเราได้ลองนำพุทโธมาผูกไว้กับใจ ท่านผู้ฟังได้ลองทำดูบ้างไหมครับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันยากจัง พอกำหนดพุทโธปุ๊บ เรื่องงานก็แทรก เสียงรถก็ดัง ความหงุดหงิดก็ผุดขึ้นมา เหมือนยิ่งเราพยายามจะนิ่ง โลกภายนอกกลับยิ่งวุ่นวาย จนบางครั้งเราเผลอคิดไปว่า เราคงทำไม่ได้หรอก สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยเลย ตรงนี้แหละครับ ที่หลวงปู่พุธ ฐานิโยท่านได้ไขความกระจ่างเอาไว้ ท่านบอกว่า อุปสรรคที่เราเจอไม่ใช่ศัตรูของการปฏิบัติครับ แต่สิ่งเหล่านี้คือแบบฝึกหัดชั้นดี หลวงปู่ท่านสอนว่า จิตของเราเปรียบเสมือนเด็กน้อยครับ ส่วนสติเปรียบเสมือนพี่เลี้ยง ถ้าเราเอาแต่ขังเด็กไว้ในห้องเงียบๆ เด็กคนนั้นอาจจะดูเรียบร้อย แต่พอเปิดประตูให้ออกไปเจอโลกภายนอก เจอเสียงดัง เจอคนเยอะๆ เด็กคนนั้นก็จะตื่นตระหนกและคุมตัวเองไม่ได้ การปฏิบัติธรรมก็เช่นกันครับ ถ้าเราทำได้แค่ตอนนั่งหลับตาในห้องพระ พอออกมาใช้ชีวิตจริง โดนเจ้านายตำหนิหน่อย โดนใครขับรถปาดหน้าหน่อย ใจก็หลุด สติก็กระเจิง แบบนั้นหลวงปู่ท่านเรียกว่า ยังใช้งานไม่ได้จริงครับ ท่านจึงเน้นย้ำเรื่องฐานที่มั่นสำคัญที่จะทำให้จิตของเราหนักแน่นได้อย่างแท้จริง สิ่งนั้นคือคำว่า ศีลครับ พอได้ยินคำว่าศีล หลายท่านอาจจะรู้สึกอึดอัด นึกถึงข้อห้าม นึกถึงกฎเกณฑ์ที่ตึงเครียด นึกถึงว่าต้องนุ่งขาวห่มขาว ต้องถือศีลแปด ต้องไม่ทานข้าวเย็น แต่มุมมองของหลวงปู่พุธที่มีต่อศีลนั้น งดงามและเข้าใจง่ายกว่านั้นมากครับ ท่านสอนว่า ศีลไม่ใช่ข้อห้ามที่คอยจับผิด แต่ศีลคือความเป็นปกติของมนุษย์ครับ คำว่าปกติ หมายถึงการที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร และไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง ลองสังเกตดูนะครับ วันที่เราโกหกใครสักคน ใจเราเต้นแรงไหมครับ ใจเรากังวลไหมว่าเขาจะจับได้ วันที่เราเผลอพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น ใจเราร้อนรุ่มไหมครับ นั่นแหละครับ คือภาวะที่ใจไม่ปกติ เมื่อใจไม่ปกติ ความระแวงก็เกิด ความกังวลก็เกิด แล้วเราจะเอาความสงบมาจากไหนจริงไหมครับ หลวงปู่ท่านจึงเปรียบเทียบว่า ศีลเปรียบเสมือนรั้วบ้านครับ สมาธิเปรียบเสมือนตัวบ้าน ปัญญาเปรียบเสมือนทรัพย์สมบัติในบ้าน ถ้าบ้านไม่มีรั้ว โจรขโมยก็เข้าออกง่าย สุนัขจรจัดก็เข้ามาคุ้ยขยะ เจ้าของบ้านจะหลับนอนอย่างเป็นสุขได้อย่างไร จิตใจเราก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่มีศีลเป็นเครื่องกั้น อารมณ์รุนแรงต่างๆ ความโกรธ ความโลภ ความหลง มันก็บุกเข้ามาในใจเราได้ง่ายๆ มาขโมยความสุขของเราไป ดังนั้นก่อนที่เราจะไปหวังผลขั้นสูง ว่าต้องเห็นนิมิต ต้องรู้วาระจิต หลวงปู่ท่านให้เรากลับมาสำรวจที่เจตนาในการใช้ชีวิตประจำวันก่อนครับ ท่านสอนให้เรารู้จักข่มใจ การข่มใจไม่ใช่การเก็บกดนะครับ แต่คือการรู้ทัน สมมุติว่ามีคนเดินมาต่อว่าเราด้วยถ้อยคำรุนแรง ธรรมดาของคนทั่วไป พอหูได้ยินเสียง ใจมันปรุงแต่งทันทีว่าเขาด่าเรา พอคิดว่าเขาด่าเรา ความโกรธมันพุ่งปรี๊ดขึ้นมา ปากมันอยากจะสวนกลับไปให้เจ็บแสบ วินาทีนั้นแหละครับ คือนาทีทองของนักปฏิบัติ หลวงปู่พุธสอนว่า ให้ใช้สติเข้าไปกั้นไว้ ให้ระลึกรู้ว่า อ๋อ นี่คือเสียงกระทบหู อ๋อ นี่ใจกำลังโกรธ ท่านให้มองความโกรธ เหมือนมองไฟที่กำลังลุกไหม้ ถ้าเรากระโดดเข้าไปในกองไฟ เราก็ร้อน เราก็ไหม้ แต่ถ้าเราถอยออกมาดูไฟอยู่ห่างๆ เราจะเห็นแค่ว่า อ๋อ มันร้อนนะ มันน่ากลัวนะ แต่เราไม่เจ็บตัว นี่คือเทคนิคที่ท่านเรียกว่า จิตอยู่เหนืออารมณ์ การปฏิบัติแบบหลวงปู่พุธ ท่านไม่ได้ห้ามไม่ให้โกรธนะครับ ท่านเข้าใจความเป็นมนุษย์ของเราดีที่สุด ท่านบอกว่า ตราบใดที่เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ ความโกรธย่อมมีเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่ต่างกันระหว่างผู้ฝึกกับผู้ไม่ฝึกคือ ผู้ฝึกโกรธแล้วรู้ รู้แล้ววาง วางแล้วจบเร็ว ไม่เก็บเอาความโกรธนั้นมาเผาใจตัวเองข้ามวันข้ามคืน ท่านเคยเปรียบเปรยไว้อย่างน่าสนใจครับว่า จิตที่ฝึกดีแล้วจะเหมือนใบบัว เมื่อหยดน้ำตกลงมาใส่ น้ำก็กลิ้งอยู่บนใบ แต่น้ำไม่สามารถซึมเข้าไปในเนื้อของใบบัวได้ โลกธรรมทั้งหลายคำนินทาคำสรรเสริญ ความสุข ความทุกข์ มันก็เหมือนหยดน้ำครับ มันตกลงมาที่ใจเราได้ เรากระเทือนได้ เรารู้สึกได้ แต่ถ้าเรามีสติ มีความหนักแน่น สิ่งเหล่านั้นมันจะแค่กลิ้งผ่านไป ไม่ซึมเข้ามาทำให้ใจเราเน่าเสีย แล้วจะทำอย่างไรให้ใจเป็นเหมือนใบบัวได้ หลวงปู่ท่านย้ำกลับมาที่จุดเดิมครับ คือการทำความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง ท่านใช้คำว่า สัมปชัญญะ ในช่วงแรกเราใช้คำว่าพุทโธเป็นเชือกผูกจิต ในตอนนี้ท่านให้เราขยายอาณาเขตของเชือกเส้นนั้นครับ จากที่แค่ท่องในใจ ให้ขยายมารู้ที่ร่างกายด้วย ท่านเดินให้รู้สึกที่ฝ่าเท้า ท่านหยิบแก้วน้ำให้รู้สึกที่มือที่สัมผัสแก้ว ท่านกำลังเคี้ยวข้าว ให้รู้สึกถึงการขยับของปาก ทำไมต้องให้มารู้เรื่องพื้นๆพวกนี้ ก็เพราะว่าจิตของเรามันชอบหนีไปอดีตกับอนาคตครับ มันไม่ชอบอยู่กับปัจจุบัน แต่ร่างกายของเรามันอยู่ในปัจจุบันเสมอ ร่างกายเราไม่เคยเดินกลับไปในอดีต และไม่เคยเดินล่วงหน้าไปอนาคต การดึงจิตให้กลับมารู้สึกที่กาย จึงเป็นทางลัดที่สุดที่จะดึงจิตให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราฝึกแบบนี้บ่อยๆเข้า สิ่งที่หลวงปู่เรียกว่า ผู้รู้จะเริ่มตื่นขึ้นมาอย่างชัดเจนครับ จากเดิมเราเป็นผู้แสดงละคร หลงบทบาท ร้องไห้ฟูมฟาย เราจะเริ่มกลายมาเป็นคนดูละคร เราจะเห็นความคิดตัวเองผุดขึ้นมา ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เราจะเห็นความโลภผุดขึ้นมา แล้วก็จางหายไป เราจะเริ่มเห็นความจริงข้อหนึ่งที่หลวงปู่พุธท่านย้ำนักย้ำหนา นั่นคือ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจิต ล้วนเกิดเองและดับเอง เราไม่ได้เป็นเจ้าของมันจริงๆ ความหนักใจที่ท่านเคยแบกไว้ มันจะเริ่มเบาลงตรงนี้แหละครับ เพราะท่านเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ ความทุกข์นี้ เดี๋ยวมันก็ดับ ความเครียดนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ท่านจะไม่เข้าไปยึดกอดมันไว้แน่นเหมือนเมื่อก่อน เมื่อจิตมีความหนักแน่น มีศีลเป็นเกราะกำบัง มีสติคอยระลึกรู้ จิตดวงนี้จะเริ่มมีพลังอำนาจ เป็นอำนาจแห่งความสงบเย็นที่ใครอยู่ใกล้ก็สัมผัสได้ แต่ท่านผู้ฟังครับ ความสงบเป็นเพียงผลพลอยได้ระหว่างทางเท่านั้น เป้าหมายสูงสุดที่หลวงปู่พุธ ฐานิโยท่านต้องการจะพาเราไปให้ถึง คือการทำให้จิตดวงนี้เกิดปัญญาที่แท้จริง ปัญญาที่จะทำให้เราไม่ต้องกลับมาทุกข์ซ้ำๆในเรื่องเดิมๆอีก ปัญญาที่จะตัดรากถอนโคนความเศร้าหมองได้อย่างเด็ดขาด เมื่อจิตพร้อมแล้ว เมื่อฐานแน่นแล้ว ก้าวต่อไปคือการเดินปัญญาเพื่อพิจารณาความจริงของชีวิต ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ละเอียดอ่อนและสำคัญที่สุด เราจะใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่าจิตที่ตั้งมั่นนี้ไปไขความลับของธรรมชาติได้อย่างไร แล้วทำไมหลวงปู่ถึงบอกว่า สุดท้ายแล้วแม้แต่จิตก็ต้องวาง เมื่อเรามีสติเป็นเชือกที่คอยดึงจิต มีศีลเป็นเกราะป้องกันภัย และมีความตั้งมั่นของสมาธิเป็นเรือนใจที่แข็งแรงแล้ว การเดินทางของเราได้มาถึงจุดที่สำคัญที่สุด จุดที่หลวงปู่พุธ ฐานิโยท่านเรียกว่า การเดินปัญญา หลายท่านอาจเข้าใจว่าปัญญาทางธรรมคือความรอบรู้ คือการท่องจำตำราได้แม่นยำ หรือการอธิบายธรรมะได้เก่งกาจ แต่ในความหมายของการปฏิบัติ ปัญญาคือสิ่งที่เรียบง่ายกว่านั้น มันคือการเห็นความจริง หลวงปู่ท่านมักจะสอนให้เราพิจารณาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด นั่นคือร่างกายและความรู้สึก ลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่เรานั่งสมาธินานๆ หรือเวลาที่เราเจ็บป่วย ความปวด ความเมื่อย มันเกิดขึ้นใช่หรือไม่ คนทั่วไปพอความปวดเกิด ใจก็ร้องโวยวาย ฉันปวด ฉันเจ็บ ฉันทรมาน เมื่อไหร่จะหาย เราเอาตัวฉันกระโดดเข้าไปเป็นเจ้าของความปวดนั้น แต่หลวงปู่ท่านให้ใช้จิตผู้รู้ที่เราฝึกมาดีแล้วเข้าไปมองดูใหม่ ท่านสอนให้ทำสิ่งที่เรียกว่า การแยกธาตุแยกขันธ์ ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิค แต่ความจริงคือการแยกแยะความจริงออกจากความหลง ท่านเปรียบเทียบว่าร่างกายนี้ก็เหมือนรถยนต์ ความเจ็บปวดก็เหมือนอาการเครื่องร้อนหรือยางแตก ส่วนจิตใจคือคนขับรถ คนขับรถไม่ใช่รถ รถยางแตก คนขับรถไม่ได้ยางแตกไปด้วย รถเครื่องร้อน คนขับรถไม่ได้ตัวร้อนไปด้วย เพียงแต่คนขับรับรู้อาการเหล่านั้น เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นไม่ว่าทางกายหรือทางใจ หลวงปู่ท่านให้กำหนดรู้ลงไปตรงๆว่า นี่คือรูปธรรมกำลังเสื่อมสลาย นี่คือนามธรรมกำลังแปรปรวน ร่างกายเจ็บให้รู้ว่ากายเจ็บ แต่ใจไม่ต้องเจ็บตาม ใจเศร้าหมองให้รู้ว่าใจกำลังเศร้า แต่ไม่ต้องลงไปจมกับความเศร้า เมื่อฝึกมองแบบนี้บ่อยเข้า จิตจะเริ่มถอนตัวออกมา จากที่เคยยึดมั่นถือมั่นว่า นี่ตัวกู นี่ของกู มันจะค่อยๆคคลายออก เหมือนคนกำมือแน่นมาตลอดชีวิต แล้วค่อยๆแบมือออก ความเบาสบาย ความอิสระก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ นี่แหละ คือรสชาติของวิมุตติ หรือความหลุดพ้นในระดับที่สัมผัสได้จริง หลวงปู่พุธท่านย้ำเสมอว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องลึกลับเหนือโลก แต่เป็นเรื่องการบริหารจัดการชีวิตให้มีความสุขท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ท่านสอนว่าจงทำจิตให้เหมือนแผ่นดิน ใครจะเทน้ำหอมรดแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่ดีใจ ใครจะเทของเน่าเสียลงแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่เสียใจ แผ่นดินยังคงทำหน้าที่รองรับทุกสรรพสิ่งด้วยความมั่นคง ผู้ที่มีปัญญาจะใช้ชีวิตอยู่อย่าง ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ทำงานก็ทำด้วยจิตที่ว่างจากกิเลส ทำเพื่อหน้าที่ไม่ใช่เพื่อหน้าตา ดูแลครอบครัวก็ดูแลด้วยเมตตา ไม่ใช่ด้วยความคาดหวัง บทสรุปของการอบรมจิตให้หนักแน่น จึงไม่ใช่การหนีโลกไปอยู่ที่เงียบสงบ แต่คือการทำใจให้สงบท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย เมื่อใดก็ตามที่ท่านรู้ทันความคิด เมื่อนั้นท่านมีสติ เมื่อใดก็ตามที่ท่านไม่หวั่นไหวต่อสิ่งกระทบ เมื่อนั้นท่านมีสมาธิ และเมื่อใดก็ตามที่ท่านเห็นว่า ทุกอย่างมาแล้วก็ไป ไม่มีอะไรน่าเอา น่าเป็น เมื่อนั้นท่านมีปัญญา และนั่นคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงมีได้ เป็นทรัพย์ภายในที่ไม่มีใครมาแย่งชิงไปได้ตราบจนลมหายใจสุดท้าย การเดินทางของจิตต้องอาศัยความเพียรที่ต่อเนื่อง ล้มแล้วลุก เผลอแล้วรู้ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอในทุกลมหายใจ ขอให้ท่านผู้ฟังได้โปรดรักษาใจดวงนี้ไว้ให้ดี เพราะใจดวงนี้คือเพื่อนแท้เพียงคนเดียวที่จะนำพาท่านไปสู่ความสุขที่แท้จริง หากเรื่องราวในวันนี้ทำให้ท่านผู้ฟังได้หยุดคิด หรือใจเบาลงแม้เพียงเล็กน้อย การกดถูกใจหรือกดติดตาม ธรรมะนำใจนำชีวิต ก็เปรียบเสมือนการส่งต่อธรรมะให้ไปถึงผู้ที่กำลังทุกข์อยู่ที่ไหนสักคนหนึ่ง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลจากการฟัง การพิจารณา และการนำไปปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านผู้ฟัง มีความสุข ความสงบ และมีดวงตาเห็นธรรมในที่สุด พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ